เปิดว่าแทงแทงใครชนะอะอะสูรสูดจุดเจ็ดเพื่อนแทงไหมแทงแทงอะไรแทงนาคาครับ <c oughs> การกินกูยาวเลยนะการกินกูทั้งทางเลยนะพอเปิดอ่อเดียไปทีเนึยกากกินกูทั้งทางเลยนะ โอเคผมสามพี่จ่ายรวมพีละสิบร้อยไปแบ่งกันเองนะไอ้หมัดมึงแทงด้วยเหรอครับพี่หนึ่งนะมึงใส่ไปเท่าไหร่มึงมึงล่อพี่เฉียนไปเท่าไหร่เนี่ยอ๋อผมตามตอนครับตอนเขาบอกให้แทงเจ็ดครับได้แปดล้านนะรวมอ่ะนะคู่อ่ะสิบร้านได้แปดล้านเพราะน้ำศูนยจุดแปดนะครับครับพี่อ่ะตอเป๋าอ่าสองสองหนึ่งครับพี่ขอบคุณครับยืนกินข้าวกันเป็นแถวเลยหวานแหลมเฮียเต็มเครื่องมาจ่ายครับมาจ่าย เฮ้ยมีคนสวนมีชาวสวนมาคนหนึ่งเลขอะไรแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดหกห้าห้าร้อยหกนะเพื่อนอันนี้เราชื่ออะไรครับทีละคนเลยโนรินโนรินครับโนรินดูรินเบอร์ข้อความหกเจ็ดหกแปดเก้าข้อความอะไรครับข้อความอะไรจุดตัวเดียวได้จุดมาตัวเดียวจุดมาจุดมาเออจุดก็พอครับกระเป๋าอะไรครับพี่ชื่อ่าโอเคหนึ่งแสนโอเคครับหกเก้าสูตรครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณโนลินอะไรคืออะไรอ่ะ ดูเลยครับแทงบีจีเข้าตู้ก่อนไปห้าล้านครับเอารวยนี่ได้ครเปิดละหมื่นครับนี่แก๊งอะไรเนี่ยเป็นประชาชนครับพี่ตอนนี้จะไปอยู่แก๊งไหนเ้าากกาจีนังเก่าครับเล่นกูเต็มตีเลยสามายังอ่ะเป่าครับสามเจ็ดหกครับ อ่าห้าลเจครับมันมันมันได้สีล้าน่ะพี่เอ้ย๋อโทษทีืไปลืมไืไปืลืมเก็บลืมรับยอด่าน้รอกินตังอาเฉนยังเดี๋ยวแป๊บมึงนะได้ยินได้ยินโอเคครับโอเคอเได้สีล้านครับคือบรหนึ่งอ่หกเก้าศูอยัวเดี๋ยวเยเยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเพิ่งไปอย่าเพิ่งเดี๋ยวเยววกลับก่อนกลับก่อน สภาแจ้งมาว่ามันเป็นเคสบัคครับกลับมาเคลียร์ก่อนครับยังไม่จบครับมานี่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 เอาเงินมานี่เอาเงินคืนมานี่นนเว้ใจแล้วทำไมมันเข้าเร็วจังก็ว่าทำไมมันเข้าเร็วจังวะตอ,อน690<ห><ห>ครับไม่หนาวสภาเลยน้องชายเขาบอกว่ามันเขาต้องอุ้มใหม่ครับเคสนั้นมันเป็นเคสบัคติดต่อสภาได้เองเลยอันนี้ชัวร์ครับพี่ไม่ได้โกงเออ690ครับเดี๋ยวกลับมาเคลียร์กันเดี๋ยวกลับมาเคลียร์กันไม่ต้องห่วงยังไงถ้าเข้าพี่จ่ายแน่นอนไม่ต้องกังวล690ครับสบายยัง690ครับน้องชายนี่ะครับ ก็ของต้อนกับของนี <so um> uh> uh uh no> ่หกข้าศ uh uh ูนย์พ uh ี่พี่ผมยืนรออะไรพี่แล้วนะหกข้าศูนย์ครับมึงยืนรอตรงนี้แป๊บเดียวเนี่ยแต่จริงมึงยืนรอนี่แป๊บหนึ่งก็รู้ผลแล้วนะเมื่อกี้มันให้ไปแล้วใช่ไหมพี่อ่ะเข้าแล้วดิอันนี้เข้าจริงไหมเนี่ยไม่อันนี้อย่าหลอกอันนีใจเข้าจริงเนี่ยเข้าจริงเนี่ยขออาุญาตก่อนใครวะเนี่ยสภาพบอกว่าเฮ้ยบีบีจีนี่บีจีบีจีโชบไปอันนี้อันนี้อันนี้เคสบัาถูกไหมครับอันนี้บักปะไม่ได้รู้เลยแหละไม่บักเนาะใครอ่านาคาใช่ไหม ฮกาซากิลองบีจีเหรอเฮ้ยดีเลยใจอยู่ดีกลัวบีบีจีใช่ไหมคะไม่อะแนะบักจริงบักไม่บักจริงเนี่ยดีดีบักจริงๆแต่อันเนี้ยของจริงแค่กับบักจริงแม่งเอ้ยเสียอยู่ดีถ้ามันถ้ามันบอกว่าถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยบีจีจับหลุดได้แบบจับหลุดก่อนอะ แล้วนี่ใครเข้าต่อยที่ใครเข้าต่อใครเข้าต่อบีจีแหละห่อเงี้ยบีจีอยู่แล้วบาอนครับบีจีต่อกระเป๋าน้องอันนี้เรารับตังค์อ่ากระเป๋าสองฝังหนึ่งครับพี่วุ้นบีจีกแล้วเคียร์ต่อเคียร์ก่อนอ่าของสามะยางสี่ล้านเป๋าสามเจ็ดหกครับสามเจ็ดหกเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสามเจ็ดหกครับสามะยางอันนี้แทงแทงไปสองล้านครับอ่าข้อความมาหน่อยครับจุดมาจุดมาจุดมา อันนี้ไม่มีชาวสวนเลยเหรอเนี่ยเบบิกแ่เจอพ่อเองอ่ะเโอเคอันนี้ตอบถูกต้องครับกระเป๋าเจ็หนึ่งปดครับกระเป๋าครับดิกิลี้เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดครับเอาร้านเคียเฮ้ยมันนับศูนจุดปดครับมันไม่ได้เอ้โหขอโทษอร้าน6ุ้านดุครับคือมาสี่แสนครับออหกเก้าศูแม่เป็นคนมีชจยาบันซะด้วยห9เก้าศูนย์ครับ กินกันยาวๆครับขออนุญเคเดี๋ยวเปิดอีกถ้ามันเดี๋ยวเจอกันเลยแล้วเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอตามมันจะโดนเยอะจไปแล้วครับโอเคจีจีเบห้าแสนครับขออนุญาตลดลงนะจุดมาเหรอหนึ่งเบอร์หนึ่งเก้าบ้าหนึ่งเก้าสี่สี่หนึ่งบ้าใช่ใช่ครับใช่โอเคเอ็ดดี้แทงนาคาห้าแสนอ๋อเปลี่ยนเป็นแทงบีจีเข้าตู้ก่อนสามแสนตั้งนานแล้วสัตว์เฮ้ยดวดีนะมึงแถวยาวถึงแลนแดงแล้วเนี่ยบ่อนึงเก้าหนึ่งครับนั่นิพี่เฮ้ย น้าศูนย์จุดแปดดูนะพี่เห็นอะไรเครียดเลยวะพี่มือแตกเหรอพี่เฉินเต็มเครื่องเลยจ้ะลาบิดไม่มีคนสวนเลยเหรออ่ะเปล่าอะไรครับสี่แสนนะหนึ่งกับหนึ่งค่ะผมก็สวนให้อ่ะนี่ครับหยินอย่างครับกระเป๋าครับแล้วแสนเดียวค่ะสองสี่เก้าสี่ห้าป่ะครับใช่ค่ะกระเป๋าสี่ศูนย์ห้าครับ แปดหมื่นอยากให้กูจับได้แล้วแม่งนัดนี้แม่งมีการเตียมกับนาคาบีจีเนี่ยจะตาไปฆ่าล้างโคตรเเรริิ่่่มมผานจะปวดทําไมคนมาถึงใส่แต่ว่าบีจีจะโดนวะแย่บมึงหมิ่นบีจีชิบเป่งอันนี้สามหกสามสองสองใช่ไหมครัใช่ครับใช่สามหกสามสองบีจีเข้าก่อนสภาที่ก็ได้กล้าแหละครับอ่าสี่แสนครับสิบสี่ครับกระเป๋าสี่สี่ไม่น่าเชงนะ แถววยาความคาดเดาคาเซตคาดเซตอันนี้ครับเจ้าครับ้าข้าไป08เข้าความได้ไหมเข้าความมาจุดจุดจุดได้ไหมจุดจุดไให้หน่อยจุดจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งอะไรนะครับ98608 BT เข้าตู้ก่อน2ล้านไม่รู้เหอนกันครับเล่นหนังนะเล่นกูเต็มเครื่อง45ครับเล่นหนังนะคนะครับแล้วบีทวันนี้ผมเห็นตัวเล่นหลังนะครับเนี่ยเงาเกินเลยนะพี่ใหญ่ครับเกินเกินนี่มันเห็น08เฮ้ย008เฮียกูรวยอีกโอ้ ล้านหกคือมาสี่แสนเก้าศูนย์เอ้ยหกเก้าศูนย์ลวนตกรุยามนับยอดเงินอยู่ว่ายอดรวมมันเท่าไหร่แล้วเนี่ยอะรรคัจุดไปเลยครับครับ BG สองแสนพี่ผมดักแชทบอกให้ดักดักทางออกบ้านอยู่นะเออมึงได้สั่งดักออกทางของบ้านไปดิเกียออกได้หลายทางนะอ่ะแสนหกครับเป๋าหนึ่งศูนย์ซีหนึ่งครับมาเรื่อยๆไม่ขาดอย่างน้อยได้เจ้าใหญ่ก็ยังดี มึงเก็บข้างในบ้านสิอ่ะต่อครับเอือนเราจะได้ลูกค้างเงิสามแปดสองครับโคชอบเลยสามแปดสองบุ๊กน่าจะได้ลูกค้าเงินกูนะบุ๊กข้างเต็มเครื่องเลยกูบันนจุดมาขอ,ขอบคุณครับพี่วันลิ้จุดมาจุดมาจุดมาเฉยนต้องเช็คที่ร้านจุดมา คกสี่หมื่นห้าหมื่นโทษนะน้องมันมีค่าน้ำกระเป๋าแทงให้มีต้นทุนอย่างจะเอาเต็มเหมือเนี่ยกระเป๋าไม่รู้ทำไปตองหกนี่เรียบร้อยจนมาเลยน้องบบาาดดีีคครรััเองครับอะไรพี่บุกแทงห้าล้านก็สี่ล้านไงถูกไหมเลย โอซีเลยได้แล้วไม่ยอมเลิกโอซีเองได้ไปก็ไม่เลิกนะได้หมดเลยตอนนี้เข้าเนื้ออยู่เปล่าเลยนะครับเจ็ดเจ็ดหกสามครับพี่อ่าเจ็ดหกสามุครับผมครับต่อไปเดี๋ยวเปิดคู่ขี้ต่อคู่ขี้คือยังไงครับอ่าจำนวนสะกอรวมครับสะก์ใบรวมใช่ทั้งสองฝั่งจบในคู่หรือจบม่ขี้ ว่าเรากลัเหลี่ยมเขาเปิดคู่ขี้ว่างใไงดีวะไม่ไม่ใครเหลี่ยมต่อคนเดียววบางๆหน้าเขาผมเปิดคู่ขี้เองไอตอนอตอนมันจะโกงครับพี่จะโกงไงโกงไงมันจะโกงไงเราโกงไม่ได้หรอโกงไงมเม่นจริงผมผมผมได้ยินผมได้ยินอ๋อเหรอไอแอรคุยเหรอแอรคุยเหรอบได้ยินไปกันเหรอนี่ครับถ้าไปนายเหลี่ยมมาไอมัดใครเหลี่ยมอะไรครับพี่ผมเพิ่งมาครับไอมัใครเหลี่ยม เรี่ยมเรี่ยมอะไรครับชี้หน่อยว่าเรียมอะไรอ่ะตอนนี้ตอนจะเหลี่ยมพี่อีกแล้วหรอผมผมไม่เคยเรี่ยมพี่ครับผมเรี่ยมอะไรพี่ตอนนี้ขำยังหลุดเลยเอ้าผมเรี่ยมอะไรอ่ะอะไรตอนตอนพี่เฉยเขาเปิดอ่ะพี่ชี้กันเปิดว่าแทงแทงใครชนะอ่ะสูตรสูตรจุดเจ็ดเพื่อนแทงไหมแทงแทงอะไรแทงนาคาครับกากินกุยาวเลยนะ กากิ่งกูทั้งทางแล้วพอเปิดออยเดียไปทีหนึ่งกากิ่งกูทั้งทางเลยนะไว้ตัดดวงก่นี่มันแวงเพราะบีจีเขาก็แน่นใช่ปหมไฟเขาดีแน่บ่ะแต่พลาดอะไรนิดหน่อยใช่ไหมทอนเกินตลอดแต่เขาเปิดคู่ขี้อะเด็ทีเดียวทำไงอะดวงแล้วคู่ขี้มึงว่าไงจอร์ดดวงแล้วคู่ขี้ยังไม่เอานี่มาเพิ่มนะคู่ขี้เหมือนหัวก้อยชัด ก็ได้คำขี้เด้อไปเยี่ยวย่างเงี้ยสภาพเนี้ยไปเยี่ยวอ๋อเขาชอบเขาชอบเยี่ยวใส่รอรอรอก่อนแล้วเปิดต่อแล้วเปิดต่ออันนี้จบจบกี่วินนะพี่นานไหมยี่ห้ายีห้ามั้ยอ๋อมาละมาละวี่สักผลลัดร้านไหมเด็กแกวิธีจ่ายเป็นปวดหัวเลย พี่อย่าไปเปิดเลยใครชนะพี่เปิดนะแป๊บน like ึงนะพี claro ่ว่าต้องเปิดเป็นตัวเลขเว้ยต้องเปิดเป็นตัวเลขว่าเปิดแม่งเปิดใครชนะแม่งไอ้เหี้ยพีบทำไมทิศทางแม่งไปใส่ฝั่งเดียวหมดเลยจริงๆมันมันต่อรองไม่ได้ยกเว้นแทงฝั่งนี้ได้แค่นี้แทงแทงได้ครึ่งนึงอะไรประมาณนั้นตุ๊ไหนบอกว่าผมให้เยอะไปไหนใช่ผมให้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 นี่ค่าจ่ายผมเยอะไปไหนผมว่าคู่ขี้น่าจะลำบากเพราะว่ามันมันวิเคราะห์ไม่ได้มันก็หัวก้อยไง ม่หัวก้อยมันระ,ะ,ะ,ะน้ำมันศูนจุดแปดกับหัวก้อยมันก็หลีบไปรอพี่เดี๋ยวพวกนี้ผมเปิดใหม่เดี๋ยวผมคิดไม้มันหลายสเต็ปเลยไม่ได้มีให้ตัวเลือกเยอะๆเลยสเต็ปไหม,ส,มสเต็ปสามสเต็ปสามรอหน่อยผมคิดไม้จำๆเลยพวกนี้บีจีนาการอเลย โอเคครับพี่ได้ครับเดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้ใรุ่นพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับสสวััดีครบพี่แทงแล้วเหรอพี่ชายสวัสดีครับวันนี้พี่ก่อนเดี๋ยววันนี้พี่แทงใหม่เดี๋ยวพี่จะไปแล้วไงวันนี้วันนี้พี่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ยาวโอเคครับพี่เจอกันครับอบกันครับพี่ได้ครับได้ครับเจอกันครับเจอกันยินดีต้อรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บูดีครับสวัสดีครับเจ้าดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับก็ใหม่บีจีมาเล่นฟอร์มแบบงงงงนะ เออบีจีมันไม่เหมือนฟอร์มมันไม่เอา,ลาอเลยวะน้ำเลยนะดุกดุกน้ายี่สิบล้านคือกำไรล,ลูกค้าหน่อยจะไปซีเรียอะไรอะ่ะการมันมีได้มีเสียเว้ยโอเคผมบัาปไปแล้วเหร<า>อโคตรเด็กเฮีย้ยเลย ไปอยู่ตีสองไงผมไปตีสองครับผมไปตีสองผมบอกคุณผู้ชมแล้วไปตีสองผมบอกแล้วผมไปตีสองครับผมพูดพูดก่อนแล้วนะว่าวันนี้ผมไปตีสองผมไม่ได้แบบโอ้โหแบบใส่ยาวอย่างนี้ไงเวลาปบกติผมลงตีสองผมไปตีสองไงวันนี้อย่างที่บอกวันนี้ขอดีสอง่าไปซีเรียสนะเงินทํามาใช้ไอ้เฮ้เงินผมทั้งนั้นจะไปซีเรียสอะไรอ่ะผมเติมกระชามาจะไปซีเรียสอะไรอ่ะ ว่าไงน้องไปอะไปไปน้ำตาบูบ <nya na> <podría> ่าปะเฮ้ย <whis> น <ky> ่าสนว่ะยังไม่เคยไปเลยร้องทีนี่ไดนชมพูเอออย่าไปซีเรียสไหนย่งผมอยากเปิดอยากเล่นสนุกสนุกกับคนในเมืองซีเรียสอะไรวะโต๊ะแตกด้วยนะพี่น้ำตาบูบ่ามีโต๊ะแตกด้วยนะมีด้วยเหรอมีมันมีคนแทงเงินโต๊ะแตกอะโต๊ะแตกก็คือเงินในไอ้เงี้ยเงินกูแท้ๆกูเล่นพวกมึงอย่างบ่นกย่างเนี่ยกูถามจริง เงินในมเก็ต้องรอรีเซิร์ฟอะนี่ขนาดเงินกูเองนะเนี่ยไอ้ชิบหายนี่ขนาดเงินกูเองมึงยังบ่นกูอีกเหรอไม่ควแบบไหนกันเนี่ย don't do best for Don't destiny believe just my just what's full The, this legacy. You see what left me legacy see success in me you ain't seen the rest i just wanna me. be the best at what i know